สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของ payall ครับ payall แอปพลิเคชันอัจฉริยะที่รวบรวมข้อเสนอพิเศษ และสิทธิพิเศษจากร้านค้า ผู้ประกอบการ และการรับบริการชำระสินค้า สาธารณูปโภคต่างๆ เพื่อความสะดวกสบาย และความเป็นประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภคเช่นคุณ เสมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่จะช่วยเปลี่ยนทุกการจับจ่ายใช้สอยของคุณให้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และที่สำคัญคุ้มค่ามากกว่าเดิม การใช้จ่ายของคุณจะไม่เสียเปล่าอีกต่อไป เพราะทุกการจับจ่ายของคุณจะเปลี่ยนเป็นรายได้กลับคืนมาให้คุณอีกด้วย ในโลกของ payall จะมีเครดิตอิเล็กทรอนิกส์มีหน่วยเป็น PA ใช้จับจ่ายซื้อสินค้าเปรียบเสมือนแทนเงินสด payall กับ 4 บริการพิเศษเพื่อคุณคนพิเศษ PayDeal PayShop PayCash PayBill จะช้อปปิ้งทั้งทีจะหาทำไมหลายแอปพลิเคชันให้ปวดหัว payall รวมไว้ให้คุณหมดแล้วครับ PayDeal ข้อเสนอพิเศษจากร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศช้อปปิ้ง สร้างสรรค์ ท่องเที่ยว ที่พัก และอื่นๆอีกมากมาย PayShop เราคัดสรรสินค้าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณ เตรียมช้อปปิ้งให้จุใจกับสินค้ามากกว่า 1,000 รายการ แถมมีบริการส่งของปลอดภัย ส่งตรงถึงมือคุณ PayCash จับจ่ายสนุก ใช้สะดวกด้วยมือถือคุณ ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินสด ไม่ต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิต ชีวิตดีดี จ่ายแล้วได้เงินคืนกลับมาอีก PayBill เราเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เซอร์วิสเคลื่อนที่ จับจ่ายได้ทุกบิล ทุกชนิด เพื่อความสะดวกสบายสำหรับคุณชำระค่าสาธารณูปโภคได้ทุกชนิด เพื่อความสบายสำหรับครอบครัวของ payall ดีกว่าไหมครับ ถ้าไม่ต้องออกไปต่อแถว ต่อคิวนานๆ ให้รอ เปลี่ยนมาจ่ายกับ payall สิครับ payall แบ่งสมาชิกเป็น 2 ประเภท DSI USI DSI คืออะไรนั้น ไม่ใช่จะมาจับใครนะครับ DSI ย่อมาจาก Download Saving Invite เรามาดูกันเลยครับ แผนการตลาดของ payall นั้นเป็นแอปพลิเคชันอัจฉริยะ ที่เป็นแอปพลิเคชันที่จะมาคอยทำงานแทนพวกเราทุกๆคน เบื่อแล้วครับกับการโทร ขอ ง้อ ตื้อ แบบนั้นจะไม่มีในผู้นำ payall ครับ เรามาเรียนรู้การตลาดของแอปพลิเคชันอัจฉริยะนี้ดีกว่าครับ ในเลเวล 1 เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา จะได้รับส่วนลดทันที 50% ของส่วนลดสูงสุด คืออะไรนั้น ตั้งใจฟังนะครับ กระเป๋า 1 ใบ ได้รับส่วนลด 1,000 บาท เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน payall มา ได้รับทันทีเลยครับ 50% ของส่วนลดสูงสุด นั่นก็คือลดทันทีเลยครับ 500 บาท เห็นไหมครับ คุ้มสุดคุ้ม นี่เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปมานะครับ มาดูในเลเวลที่ 2 แอปพลิเคชันอัจฉริยะนี้จะคอยหาคนแทนทุกท่านครับ สงสัยใช่ไหมครับ ว่าจะหาคนยังไง เชิญฟังเลยครับ แอปพลิเคชันอัจฉริยะนี้จะคอยทำงานแทนทุกๆท่าน เราจะมีข้อมูลข่าวสารส่งตรงถึงผู้ที่ใช้แอปพลิเคชัน หรือผู้ที่ท่านได้ไปแนะนำและบอกต่อ หัวข้อข่าวมีอยู่ว่า หา 3 ท่านจะได้รับส่วนลดอีก 10% ว้าว เพิ่มอีกทั้ง 10% แน่ ใครก็ส่งต่อครับ นี่เป็นเทคนิคและการตลาดของ payall ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ เขาเรียกว่าคานผ่อนแรงให้กับผู้นำของ payall ทุกๆคนไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องโทร ไม่ต้องขอ ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องตื้อ หมดยุคแบบนั้นแล้วครับ หัวข้อข่าว ส่งตรงไปอีกครับ หา 7 ท่านได้รับส่วนลดอีก 10% อีกไม่กี่วัน ส่งตรงไปอีก หา 10 ท่านได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10% ว้าว และแอปพลิเคชันนี้จะละลายพฤติกรรม ด้วยการให้สมาชิกทุกๆท่านรู้จักการใช้จ่ายผ่านมือถือ เมื่อมียอดใช้จ่ายครบ 1,600 PA จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 20% เท่ากับว่าสมาชิกทุกท่านได้ปลดล็อก 100% เต็มๆ ทีนี้ซื้ออะไรก็ได้รับส่วนลดครบ 100% แสดงความยินดีด้วยครับ ทีนี้ก็มาถึงฝั่ง USI กันบ้าง Upgrade Saving Invite เพิ่มสิทธิพิเศษให้คุณเพียงทำการลงทะเบียน Upgrade VIP มีค่าเช่าบริการแอปพลิเคชัน payall กำหนดอัตราค่าบริการ 100 เหรียญเท่ากับ 3,200 PA เพียงเท่านี้คุณก็จะได้พบกับ 7 ที่สุดแห่งแผนการตลาดกับพวกเราชาว payall นั่นก็คือ 1. Startup Point เมื่อสมาชิกทำการอัปเกรดเป็น VIP จะได้รับทันที 35 Point และ 2. Fast Start แนะนำทีมอัปเกรดเป็น VIP รับ Fast Start Bonus 600 PA ทันที และ 3. ทีม Commission โดยทาง payall มีลูกเล่นทางการตลาด ให้ท่านมีรายได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง สมาชิกของ payall รักษายอดขั้นต่ำ 5 point หรือประมาณ 1,600 PA ด้วย payall มีการจ่ายผลตอบแทนเป็นไซเคิล เพราะฉะนั้นทุกๆการอัปเกรดและการใช้จ่าย point ที่ได้ เรานำมาสะสมเป็น cycle 1 cycle เราจะเท่ากับ 200 point ซ้ายและ 200 point ขวา เท่ากับ 800 PA รายได้ของ payall นั้นได้ทุกๆสัปดาห์ และ 4. Team Commission สร้างรายได้ได้ไว ได้มาก ได้ง่าย มากสูงสุดถึง 800 cycle ต่อสัปดาห์ เท่ากับสัปดาห์ละ 640,000 ลองคูณดูสิครับ 1 เดือนคุณจะมีรายได้ 2,560,000 บาท ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ Matching Bonus ในข้อที่ 5 นี้น่าสนใจกว่า สร้างทีมงานคุณภาพเพิ่ม payall จ่ายโบนัสเพิ่มให้กับคุณ สร้างทีมที่เกิดจากการแนะนำตรง ซ้าย 2 ขวา 2 รับรายได้ 10% จาก Generation ที่ 1 สร้างทีมงานที่คุณแนะนำตรง ซ้าย 3 ขวา 3 ทาง payall จ่ายให้คุณอีก 10% จาก Generation ที่ 2 ถ้าคุณแนะนำตรง ซ้าย 5 ขวา 5 ทาง payall จ่ายรายได้ให้กับคุณเพิ่มอีก 10% ใน Generation ที่ 3 แต่ด้วยก่อนนะครับ ความคุ้มค่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ 6 Double Matching เพียงรักษายอดเพิ่ม 10 point ทาง payall จ่ายโบนัสพิเศษเพิ่มให้กับคุณถึง 20% จากทั้ง 3 Generation ครับ และ 7 รางวัลแห่งความสำเร็จง่ายๆ payall มีการสะสม cycle เหมือนบัตรเครดิต สะสม cycle ครบเมื่อไหร่ เอามาแลกของรางวัลแห่งความสำเร็จ ตามรายการที่เรามีให้เลยครับ อย่าโมหยุดอยู่กับที่แล้วปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป ผมเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อใน payall หรือยังมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย payall